หลวงพ่อทองวัดโบสถ์ ตอน ครูสมพงษ์ น้ำมนต์นั้น ช่วยได้เฉพาะกัลยาณชน ส่วนผู้ประพฤติหยาบช้า น้ำมนต์หรืออย่างอื่นที่นิยมกันว่าศักดิ์สิทธิ์ขลังก็ย่อมจะช่วยผู้คนที่ประพฤติบาปไม่ได้เลย ครูสมพงษ์ เดิมเป็นครูสอนโรงเรียนประชาบาลอยู่ที่วัดโบสถ์ ต่อมาก็ย้ายไปทำงานเป็นเสมียนแผนกศึกษาอยู่ที่อำเภอ ตั้งแต่ครูสมพงษ์ไปทำงานที่อำเภอเป็นแผนกศึกษาธิการ คือเป็นครูแผนกศึกษาธิการอยู่ที่อำเภอนั้น ก็ดูออกจะแสดงกิริยาท่าทางกลางๆวางก้ามใหญ่โตวางเครื่อง เรียกว่าเป็นคนฟ้างฝางปฏิกร เพราะชาวบ้านแถบวัดโบสถ์เมื่อมีธุระไปติดต่อที่อำเภอ ก็ได้อาศัยครูสมพงษ์นี้แหละช่วยวิ่งเต้นเป็นธุระให้สะดวกสบายง่ายขึ้น โดยครูสมพงษ์รู้จักคนบนอำเภอมากเหตุนั้น ผู้ที่ได้อาศัยครูสมพงษ์ก็พากันเอาอกเอาใจยกย่องครูสมพงษ์เพื่อเอาไว้ใช้สอย แต่ครูสมพงษ์ จะเข้าใจอย่างไรไม่ทราบได้ จึงออกจะมีกิริยาพองๆดังกล่าวข้างต้นคล้ายกับว่ากลายเป็นคนใหญ่คนโตฝ่าเดิมไป จนกระทั่ง อยู่มาคราวหนึ่ง ครูสมพงษ์ได้จัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่กลางคลองข้างวัดโบสถ์ แล้วก็นิมนต์หลวงพ่อทองไปสวดมนต์เย็นฉันเช้าในงานนี้ด้วย โดยได้มาขอยืมข้าวของเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆเกี่ยวกับพิธีทำบุญนี้ที่วัดโบสถ์ตั้งมากมาย ยังไม่ถึงวันงานก็มีคนก็ร่ำลือกันกระฉ่อนไปว่า งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ของครูสมพงษ์คราวนี้ใหญ่โตมาก เพราะว่ามีการพิมพ์การ์ดแจกการ์ดตั้งหลายร้อย เฉพาะพวกครูที่ในอำเภอนี้ก็ทุกโรงเรียนละ ได้รับการ์ดเชิญทุกคน แล้วยังเชิญไปจนถึงข้าราชการอำเภออื่นๆตลอดไปจนถึงข้าราชการระดับจังหวัดอีกด้วย ในวันงานคาดว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาหลายท่านด้วยกันเช่นนายอำเภอหัวหน้าสถานีตำรวจศึกษาธิการอำเภอเป็นต้น ซึ่งก็นับได้ว่าเป็นงานที่ใหญ่โตล้ำหน้างานอื่นแน่ๆในคลองนี้ที่เคยจัดมา พอถึงวันงาน เมื่อได้เวลาหลวงพ่อทองก็ออกจากวัดโบสถ์นั่งเรือพาย แล้วก็เลี้ยวเข้ามาในคลองแห่งบ้านครูสมพงษ์ เพื่อจะได้เจริญพระพุทธมนต์ตามที่ได้รับอาราธนาไว้ พอถึงบ้านครูสมพงษ์ กว่าจะเทียบเรือเข้าท่าได้ก็กินเวลาตั้งหลายนาทีเพราะมีเรือเล็กเรือใหญ่จอดเรียงรายแน่นขนาดไปหมด ผู้คนมาคอยรับนิมนต์หลวงพ่อทอง ก็นิมนต์ขึ้นบ้าน หลวงพ่อทองขึ้นจากเรือล้างเท้าเรียบร้อยก็ขึ้นเรือนใหม่ของครูสมพงษ์ ก็ให้ออกแปลกใจอยู่ว่า คนบนเรือนั้นดูมากมายแต่ทำไมนั่งกันเป็นวงๆ ครั้นพอเดินผ่านกลุ่มผู้คนเหล่านั้นไปท่านก็ได้ทราบชัดว่าไอ้ที่นั่งเป็นวงๆกำลังนั่งเล่นไพ่ตองกันอยู่วงละ4 คน 5 คน ตั้ง 4-5 วงเห็นได้ถนัด แต่หลวงพ่อทองก็ทำเป็นไม่สนใจ เดินไปนั่งยังอาสนะที่เขาจัดเตรียมเอาไว้สำหรับพระเจริญพระพุทธมนต์ ได้มีพระสงฆ์วัดอื่นๆที่รับอาราธนามานั่งรออยู่ครบแล้ว โดยหลวงพ่อทอง ในงานนี้เป็นประธานสงฆ์ พอนั่งก็มีคนเอาน้ำมาประเคน แต่ท่าทางกิริยาของคนที่มาประเคนน้ำสังเกตได้ว่า ออกจะแก่ดีกีไปสักหน่อยเพราะหน้าแดงกลำพูดพร่ำซ้ำยังมีกลิ่นเหล้าออกจากปากด้วย รับประเคนน้ำเสร็จท่านก็ ยกถ้วยน้ำขึ้นเพื่อจะดื่ม แต่ก็ต้องรีบวางถ้วยน้ำนั้นลง เพราะว่าถ้วยน้ำมีกลิ่นสุราหึงทีเดียว แสดงว่าเขาใช้ถ้วยน้ำนี้แหละไปรินสุรากินกันก่อนแล้วก็เอามาใส่น้ำถวายพระ หลวงพ่อทองก็ไม่ได้เอะอะมะเทิงหรือพูดจาอะไร สำแดงกิริยาเป็นปกติสำรวมดีไม่มีอะไรผิดแปลกไป เพื่อที่จะให้เขาจับผิดได้ พิจารณาว่า เวลาก็ล่วงเลยมาพอสมควรควรที่จะเจริญพระพุทธมนต์ได้แล้ว พระสงฆ์ก็มาพร้อมครบตามจำนวนแล้ว หลวงพ่อทองจึงได้ฝักมือเรียกคนที่รู้จักมาใกล้ๆ ให้ไปตามครูสมพงษ์มาจุดธูปเทียนบูชาพระรับศีลกันเถิด คนผู้นั้นหายไปประเดี๋ยวหนึ่ง กลับมาก็เข้ามาเรียนกับหลวงพ่อให้ทราบว่า ขณะนี้ครูสมพงษ์ยังมีธุระอยู่ยังลุกมาไม่ได้ หลวงพ่อทองได้ฟังก็ซักถามว่าธุระอะไรของเขาก็ทำอะไรอยู่ คนนั้นก็ตอบว่า หลวงพ่อครับ ขาไพ่มันขาดไปคนหนึ่งนะครับ ตัวเจ้าภาพจึงต้อง ลงไปเล่นขัดขาแทนไว้ก่อนก็ยังไม่หมดปีหมดยกหมดเกมนะครับจึงลุกยังไม่ได้ นิมนต์หลวงพ่อรออีกจักกะเดี๋ยวเถอะครับ หลวงพ่อทองได้ฟังก็พยักหน้างึกงักไม่ว่าอะไร อีกสักครู่ใหญ่ ตัวเจ้าภาพคือครูสมพงษ์ก็มานั่งที่พระ พูดเลอะเลอะเทอะเทอะเป็นเชิงขออภัยอ่อมอ่อมแอมแอมที่พระสงฆ์ต้องคอยนาน เพราะตนยังไม่เสร็จธุระ เสร็จแล้วต่อจากนั้นก็จึงได้จุดธูปเทียน มีคนมาอาราธนาศีล ก่อนที่หลวงพ่อทองจะให้ศีลก็สังเกตดูว่าคนบนเรือน มีผู้ใดที่จะตั้งใจรับสมาทานศีลกันสักกี่คน เห็นมีคนนั่งสับประงบมือคอ นั่งสับประงกงุบงับพนมมือคอก็พับอ่อนไปอ่อนมา 4-5 คนเห็นจะได้ นอกจากโจ้ไพ่ก็ลั่นตะนันไปคล้ายก็ไม่สนใจโน่น เป็นวงวงโน่น พอจบอาราธนาหลวงพ่อทองท่านก็ตั้งตาลปัตรเริ่มให้ศีลจนจบ แล้วคนนั้นเขาก็อาราธนาพระปริตร แต่ก่อนจะอาราธนาพระปริตร คนที่อาราธนาก็ยังได้พูดเป็นเชิงแนะนำแก่หลวงพ่อไปว่า หลวงพ่อครับ ไม่ต้องสวดมากนักหรอกครับนะหลวงพ่อนิดหน่อยพอเป็นพิธีก็พอเพราะประเดี๋ยวเขาจะต้องเลี้ยงคนมาอีกมากแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่จะต้องทำไปข้างหน้าอีกก็ตั้งเยอะ หลวงพ่อทองได้ฟังก็เฉยๆไม่พูดจาว่าอะไร เสร็จแล้วพระรูปต่อไปก็ตั้งพัดขัดสักเคชุมนุมเทวดาจนจบ หลวงพ่อท่านก็นำพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ตามลำดับ ก็ไม่ถึง5 นาทีได้หรอกขณะที่สวดอยู่ ครูสมพงษ์ซึ่งนั่งฟังอยู่ก็ลุกขึ้นพลุบหายไปทางหลังบ้าน ไม่ได้กลับมาฟังพระอีกเลยจนพระสวดจบ ได้ความว่า ลงไปรับรองพวกอำเภอที่เขามางานซึ่งเขามาข้างล่าง ไปรับรองให้รับประทานอาหารอะไรอย่างเงี้ย หลวงพ่อทองพิจารณาว่า ได้เจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วธุรกิจของท่านก็หมดแล้ว เห็นเป็นเวลาสมควรจึงได้บอกลาคนที่นั่งใกล้ๆ แล้วก็ลุกขึ้นนำพระสงฆ์ลงจากเรือนไป ความรู้สึกของหลวงพ่อนั้น จะอย่างไรก็ตามที ไม่มีใครรู้ได้ แต่ตอนลงจากเรือน ดูสีหน้าของหลวงพ่อทองเปลี่ยนแปลงเป็นเคร่งขรึมไม่เหมือนที่ตอนมายิ้มแย้ม แม้แต่ว่าตอนนี้จะมีใครข้างล่างเขาจะยกมือไหว้ทักทายอย่างไร ท่านก็ไม่ทักทายตอบด้วย เดินขรึมก้มหน้างุดงุดลงเรือไป แล้วก็บอกเด็กวัดให้รีบพายเรือออกไปเร็วๆเถิด จนกระทั่งเรือนั้นพ้นจากบ้าน จากเขตของบ้านงานคือบ้านครูสมพงษ์ไปแล้วนั่นแหละ หน้าตาของหลวงพ่อทองจึงค่อยเป็นปกติขึ้นมาเหมือนเดิม คืนวันนั้น หลวงพ่อทอง เมื่อถึงวัดแล้ว ท่านก็จำวัด นอนคิดลังเลใจว่า รุ่งเช้าจะไปฉันเช้าที่บ้านครูสมพงษ์ดีหรือว่าจะให้พระไปแทนดี ตกลงใจได้ว่า เมื่อไปสวดมนต์ให้เขาแล้วก็ควรจะให้พระองค์อื่นไปฉันแทนก็แล้วกันฉะนั้น พอถึงรุ่งเช้า หลวงพ่อทองจึงให้เด็กวัดไปตามพระภิกษุรูปหนึ่งในวัดมา มอบหมายให้ไปฉันเช้าที่บ้านครูสมพงษ์แทนตัวท่าน จากนั้นท่านก็ทำกิจวัตรประจำอันเคยปฏิบัติ ปัดฝาดถูจิปาถะที่ท่านเคยทำของท่าน จนกระทั่งสายโข ก็ยังไม่เห็นพระที่ฉัน ที่ไปฉันเช้าบ้านงานจะกลับมาเลย โน่น กระทั่งใกล้จะเพลอยู่แล้ว พระที่ไปฉันเช้าจึงได้กลับมาถึงวัด หลวงพ่อท่านจึงเรียกให้เข้ามาพบถามว่าเหตุไรจึงกลับล่าช้านัก พระรูปนั้นก็ตอบว่า เมื่อคืนนี้ มีเรื่องเกิดขึ้นที่บ้านครูสมพงษ์โดยตำรวจที่จังหวัดนั่นแหละมาจับพวกเล่นไพ่ <laughs> เอาไปหมดเจ้าตัวก็คือเจ้าของบ้านคือครูสมพงษ์ก็ต้องไปโรงพักด้วย จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ยังไม่กลับมาเลยครับ ที่บ้านเลยคลุกคลักกันไปหมดไม่มีใครดูแลเป็นธุระอะไร แม้แต่พระที่ไปถึงแล้ว ที่พระสำหรับจะนั่งก็ยังไม่ได้จัดกันเคละคละไปหมดโกลาหลวุ่นวายเป็นการใหญ่นานอยู่กว่าจะจัดที่พระเสร็จ ฝ่ายแม่ครัวก็ถูกจับไปกับเขาด้วยเพราะไปร่วมในการเล่นไพ่ <laughs> ลงไปเล่นไพ่กับเขาเหมือนกันเลยถูกจับ กว่าจะมีคนจัดอาหารข้าวหวานได้เสร็จโน่นสายเอาการหิวแย่แสบท้องไปตามๆกัน ภรรยาของครูสมพงษ์ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเพราะว่าห่วงหน้าพะวงหลังเกี่ยวกับเรื่องผัวถูกจับนั่นแหละ กระทั่งว่าเมื่อพระสงฆ์ฉันเสร็จดอกไม้ธูปเทียนไทยธรรมอะไรก็ไม่ได้ถวายหรอกหลงหลงลืมลืมกันไปหมด หลวงพ่อทองได้ฟังเรื่องที่พระภิกษุเล่าจบ ท่านก็ออกขำๆถึงกับหัวเราะอึกอัก จึงได้ซักถามพระไปว่า <laughs> แล้วตอนเช้าเนี่ยเขาไม่มีการเล่นไพ่ให้พระดูอีกหรอกหรือขณะที่ฉันข้าวมันควรจะมีการเล่นไพ่ให้พระได้ดูด้วยนะ เมื่อพระตอบว่า หลวงพ่อครับ อย่าว่าแต่คนเล่นไพ่ให้พระดูเลย แม้แต่กระทั่งคนจะช่วยยกอาหารมาถวายพระก็แทบจะไม่มีนะครับ หลวงพ่อทองท่านก็ยิ่งขันใหญ่นั่งหัวเราะอยู่องค์เดียวคล้ายกับว่าสำราญในอารมณ์เป็นยิ่งนัก เวลาบ่ายวันนั้นนั่นเอง ครูสมพงษ์กับพวก อันเป็นพวกขาไพ่ หลายคนด้วยกันกลับจากสถานีตำรวจ ขึ้นเรือที่ท่าวัดแล้วก็เดินขึ้นกุฏิมาหาหลวงพ่อทอง เมื่อเขาทั้งหลายเหล่านั้นนั่งลงเรียบร้อยแล้ว ครูสมพงษ์ก็ได้กล่าวกับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อต้องช่วยรดน้ำมนต์ให้พวกผมที่เถอะครับ ทำบุญทำทานแท้ๆกับซวยลงไปได้ ต้องถูกจับตัวเอาไปขังกรงตั้งคืนหนึ่งกว่าจะเสร็จเรื่องราวกว่าจะเสียค่าปรับเรียบร้อยก็ตั้งอีกครึ่งวัน หลวงพ่อช่วยรดน้ำมนต์แก้ซวยให้ทีเถอะครับ พอครูสมพงษ์พูดจบพรรคพวกที่มาด้วยต่างก็พูดขอร้องกับหลวงพ่อกันให้เซ็งแซ่ไปเพื่อขอให้ท่านรดน้ำมนต์แก้ซวยให้แก่พวกตน หลวงพ่อทองได้ฟังก็นั่งคิดอยู่สักครู่หนึ่ง จึงได้เอ่ยวาจาตอบกับครูสมพงษ์ไปว่า ครู น้ำมนต์ของฉันนี่น่ะไล่ซวยไม่ได้หรอก เรื่องรดน้ำมนต์น่ะเอาไว้ว่ากันทีหลังดีฝ่า ฉันยังข้องใจอยู่เรื่องที่ครูว่าทำบุญแล้วต้องซวย เรื่องนี้ฉันว่าครูน่ะพูดผิดนา ทำบุญแล้วมันต้องได้บุญ แต่ที่ครูต้องเข้ากรงนี้น่ะมันเรื่องทำไม่ดีมันถึงต้องเข้ากรงกัน ครูสมพงษ์มองหน้าหลวงพ่อทองอย่างไม่เข้าใจแล้วก็ถามว่า ก็ผมนิมนต์พระไปสวดมนต์แล้วก็เลี้ยงเช้าที่บ้านนั้นน่ะไม่ใช่ทำบุญหรอกหรือครับหลวงพ่อ หลวงพ่อทองก็ตอบว่า ถ้าครูมีสวดมนต์แล้วก็เลี้ยงพระเท่านั้นตำรวจที่ไหนก็จะกล้ามาจับเอาครูกับพวกไปได้ แต่นี่มันทำบุญบังหน้าเท่านั้น ดันไปเล่นไพ่บนบ้านตั้งหลายวงจึงต้องถูกเขาลากคอไปปรับจนร้องว่าซวยซวยไปตามกัน เอาละ ฉันอัดอั้นตันอุรามาตั้งแต่วานนี้แล้ว ก็อยากจะพูดให้สิ้นซากเสียที เดี๋ยวนี้นะไอ้พวกทำบุญบังหน้าล่ะมันชักมากเข้าทุกทีละเอาพระไปเป็นเครื่องแสดงว่าทำบุญ พระน่ะก็มีหัวใจเหมือนกันนะครูนา มันยังไงยังไงก็ฟังฉันบ้างฉันจะเล่าให้ฟัง นี่ เรื่องคนทำบุญเวลานี้ฉันว่ามีอยู่กัน3พวก3อย่าง 1. ทำด้วยตั้งใจจะเอาบุญจริงๆ 2. ทำตามอย่างเขาเข้าใจว่าดีแล้วก็ทำไป 3. ทำอย่างเสียไม่ได้3อย่างนี้มันต่างกันยังไงครูฟังให้ดีต่อไปนะอดใจหน่อย ข้อแรก เรื่องทำบุญด้วยตั้งใจจะเอาบุญจริงๆนั้นหมายถึงผู้ที่ปรารถนาเอาบุญเป็นใหญ่ต้องการจะให้บุญติดตัวสำหรับเป็นเสบียงต่อไป เพราะพิจารณาเห็นว่าเท่าที่ตนสุขสบายมีกินมีใช้อย่างสุขสำราญทุกวันนี้เพราะว่าปุพเพกตะปุญญาตาคือบุญที่ทำเอาไว้แต่ปางหลังมาอำนวยผลจึงผาสุกกว่าคนอื่นๆอีกมาก แล้วก็ต้องการที่จะเติมบุญให้มันยืดยาวต่อไปจึงทำบุญด้วยความตั้งใจ เพื่อปรารถนาความสุขเป็นที่ตั้งเช่นว่าปลูกบ้านใหม่ก็อยากให้เกิดสิริมงคลจึงนิมนต์พระมาเจริญพุทธมนต์และถวายทานด้วยความเคารพถึงเวลาพระก็ต้อนรับด้วยคารวะถึงเวลาพระมาก็ต้อนรับดีพอเวลาพระสวดก็ตั้งใจฟังดีจนจบ นึกว่าการกระทำเช่นนี้เป็นบุญแก่ตัวแบบนี้ก็เรียกว่าทำบุญด้วยตั้งใจเอาบุญจริงๆ ต่อไปข้อที่สองหรือพวกที่สอง ทำตามอย่างเขาเพราะเข้าใจว่าดี คือบางคนไม่มีความรู้เลยว่าบุญคืออะไรทำไปแล้วก็เกิดผลอย่างไรไม่รู้ แต่เห็นคนอื่นเขาทำว่าดีก็ดีแล้วกันคืออยู่เย็นเป็นสุขก็อยากจะเอาเขาเอาอย่างเขา เข้าใจว่าทำไปแล้วดีนี่ เหมือนพวกเขาที่เช่นว่าพวกจีนเนี่ยคนจีนมาจากเมืองจีน หรือพวกที่ห่างวัดไม่เคยบวชเคยเรียนแต่ยังอุตส่าห์เลื่อมใสทำบุญเขาแนะนำอย่างไงก็ทำอย่างนั้นเขาบอกให้นั่งตรงๆก็นั่งตรงๆเขาบอกให้ว่าอย่างนั้นก็ว่าอย่างนั้นทำตามเขาไปอย่างนี้เรียกว่าทำไม่รู้เรื่องแต่อุตส่าห์ตั้งใจทำก็ยังดีหรอก ทีนี้ส่วนประเภทที่สามพวกที่สาม คือทำบุญอย่างเสียไม่ได้ พวกนี้แหละสำคัญนัก มันก็พวกเดียวกับครูสมพงษ์นี่แหละฉันพูดตรงๆไม่เกรงใจกันแล้ว <laughs> น้อยจ้ะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เชิญแขกซะมากมายเพื่อจะเอาของขวัญเอาเงินช่วยเอาของชำร่วยที่เขาจะมาอุดหนุน ในบัตรเชิญนะไม่ได้บอกเลยว่าเชิญแขกมาเล่นไพ่ ในบัตรเชิญบอกว่าเชิญแขกมาฟังพระเจริญพุทธมนต์หน่อยเอาพระเจริญพุทธมนต์บังหน้าไว้ก่อนแล้ว โดยยกเอาการบุญเป็นเรื่องใหญ่แต่พอขั้นถึงเวลาพระเจริญพุทธมนต์จริงๆกลับไม่เอาใจใส่ ไปเห็นอย่างอื่นสำคัญฝ่าชิชะ ขาไพ่ยังขาดอยู่ตัวเจ้าภาพคือครูนี่แหละเจ้าของบ้านต้องไปลงไปเล่นแทน ให้พระไปนั่งรอ ทีนี้พอถึงคราวพระเจริญพุทธมนต์ธรรมดาคนเป็นเจ้าภาพเจ้าของบุญมันต้องนำหน้าแขกคือต้องตั้งใจฟังพระ ในการที่ท่านสวด แน่ชะเพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ตนกลับไปเห็นว่าไม่สำคัญหนีพระไปรับแขกอีก ไอ้บางรายที่เห็นเช่นตอนเลี้ยงพระ เจ้า ตัวเจ้าภาพต้องประเคนเองแต่กลับอยู่ข้างหลังยุไอ้คนนู้นประเคนยุไอ้คนนี้ถวายคล้ายกับว่าไม่เต็มใจในการเลี้ยงพระ ทำลายตอนอนุโมทนาให้พรนั่งเฉยไม่สนใจอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย สออัตยาศัยเห็นชัดทีเดียวว่ามันไม่อยากจะทำบุญสุนทานอะไรหรอก แล้วตัวเองก็ไปทำอะไรต่ออะไรไม่รู้ผลักผลักดันดันไอ้คนโน้นคนนี้มานั่งฟังมือห้อยสับประงกหัวเอียงซ้ายเอียงขวากินเหล้านี่ฉุยเชียว 4-5 คนฟังพระอยู่พอเป็นแกนแกน เนี่ย แต่ก็ทำไปอย่างนั้นเสียไม่ได้ เดี๋ยวนี้คนอย่างนี้มันมีมาก ไอ้พวกทำบุญอย่างเสียไม่ได้เอาพระไปร่วมงานคล้ายกับว่าเป็นเครื่องแสดงบอกว่า ข้าทำบุญแล้วนะ เหมือนแต่พระเป็นจอมอวดอย่างนั้นน่ะ เรื่องการทำบุญของคนทุกวันนี้ซึ่งมีอยู่3อย่างดังที่ฉันว่ามานี่น่ะจริงหรือไม่จริงล่ะครูไหน นั่งนานแล้วว่ามามั่งสิ ครูสมพงษ์ ตีหน้าเจือนเจือนแม้จะไม่พอใจที่หลวงพ่อว่าตนตรงๆต่อหน้าผู้คนหลายคนในที่นั้นแต่ก็ให้เกรงใจไม่กล้าเถียงท่านตรงๆหรอก จึงเสตอบไปว่า พุทโธหลวงพ่อครับ ก็พวกที่มาในงานน่ะมันอยากหย่อนใจสนุกสนานกันบ้างนานๆที ผมไม่รู้จะห้ามมันอย่างไงนี่ครับไม่ยอมให้มันเล่นมันก็จะว่าเอาเสียเสียให้หายได้ <laughs> ครู ว่าก็ต้องปล่อยให้มันว่าสิ หลวงพ่อทองรีบแย้งแล้วก็กล่าวต่อไปว่า เมื่อกำหนดจะทำบุญก็ทำกันเมื่อจะเล่นก็เล่นกันมันต้องแยกกันให้ถูกแยกออกเป็นส่วนๆถึงคราวทำบุญก็ทำให้มันจริงๆอย่าเอาไพ่เอาการพนันเข้ามาเกี่ยวสิถึงคราวจะเล่นก็เล่นกันให้สนุกไม่ต้องเอาพระเข้าไปยุ่งไม่ต้องเอาบุญเข้าไปเกี่ยว ไอ้ที่ทำไปนั้นน่ะมันประสมประเสกันเอาพระไปสวดมนต์ผสม กับการเล่นไพ่ก็เรียกว่า พระเจริญพุทธมนต์ประชันกับวงไพ่ ที่ไหนมันก็แพ้ทุกทีแหละมันสู้วงไพ่ไม่ได้หรอกคนมันชอบเล่นไพ่มากกว่าที่จะฟังพระพระก็แพ้วันยังค่ำ นี่ว่าก็ว่าเถอะแต่พอถูกตำรวจจับก็กล่าวหาว่าทำบุญแล้วบุญไม่ช่วยอย่างนี้มันไม่ถูกกับเรื่องหรอกนะ ตำรวจที่ไหนเขาจะมาจับเจ้าของบ้านว่าเอาพระมาสวดมนต์ทำบุญแล้วมาจับเจ้าของบ้านไม่มีหรอก แต่นี่มันดันเล่นการพนันเล่นไพ่ผิดกฎหมายนี่ตำรวจเขาก็มาจับเข้าอ่ะสิ และพอถูกจับก็หาว่าบุญไม่ช่วยซวยอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ฮ่า แย่จริงแหละ เอาเถอะครับหลวงพ่อครับผมมันผิดไปแล้วครับยอมรับว่าผิดผมไม่แก้ตัวกับหลวงพ่อดีฝ่า แต่พวกผมไม่อยากจะขอความกรุณาให้หลวงพ่อช่วยรดน้ำมนต์ให้พวกผมด้วยนะครับ ต้องไปแกลวอยู่ในกรงขังตลอดทั้งคืนจะได้หายเคราะห์ร้ายหายซวยเสียทีนะครับหลวงพ่อ ครูสมพงษ์ยังขอร้องอีก หลวงพ่อทองจึงตอบว่า น้ำมนต์ของฉันนี่นะครูมันก็ชอบกลอยู่นา ครูต้องเข้าใจเสียก่อนนะว่าจะรดแก้เคราะห์ร้ายนั่นนะมันรดไม่ได้ เพราะเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุญของกรรมของบาปของความดีความเลว ซึ่งเขาเรียกกันว่าเป็นกรรมฤทธิ์ อันอิทธิฤทธิ์ต่างๆสารพัดที่จะทำขึ้นไปนั้นนะมันไม่สามารถที่จะ ช่วยกรรมฤทธิ์ได้หรอก อิทธิฤทธิ์มันไม่เหนือฝ่ากรรมฤทธิ์ไปได้ฉะนั้นฉันจะอธิบายให้เข้าใจเรื่องเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายสองอย่างเนี่ยฟังนะ สิ่งพอใจของคนที่อยากได้และเมื่อได้แล้วก็ภาคภูมิใจที่เรียกกันว่าเคราะห์ดีนั้นน่ะมีแก่ได้ลาภได้เงินได้ทองได้ยศได้ตำแหน่งหน้าที่เป็นต้น คนต้องการจำพวกนี้กันทั้งนั้น ถ้าได้แล้วพอใจยินดี และถ้าได้โดยไม่นึกไม่คาดไม่ฝันไว้ก่อนเขาก็เรียกกันว่าเคราะห์ดีโชคดีมันเป็นอย่างนี้ ส่วนว่าอะไรที่คนไม่พอใจเมื่อประสบเข้าย่อมทุกข์ระทมเขาเรียกกันว่าเคราะห์ร้ายเช่นว่า เสื่อมลาภต้องเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงเสื่อมยศพลาดจากตำแหน่งหน้าที่รวมไปจนโน่นเจ็บไข้ได้ป่วยบาดเจ็บต่างๆเหล่านี้คนไม่ต้องการไม่พอใจ ถ้าถูกเข้ากับตัวก็เศร้าโศกเป็นทุกข์ระทมเขาจึงเรียกกันว่าเคราะห์ร้ายหรือที่เรียกกันว่าโชคร้าย เคราะห์ดีก็ตามเคราะห์ร้ายก็ตามตามที่กล่าวมาเนี่ยเป็นตัวผลอันเกิดมาจากเหตุคือการกระทำ ถ้าเหตุที่กระทำนั้นเป็นกุศลคือความดีเช่น วิบาก คือผลก็สนองส่งเป็นความสุขความเจริญแต่ถ้าเหตุที่ทำไปเป็นอกุศลเป็นความชั่ว วิบากคือผลก็สนองให้เกิดเป็นความทุกข์ความเดือดร้อน คนเราต้องการแต่สิ่งอันตนปรารถนาไม่ต้องการความทุกข์ยากเสื่อมทรามฉะนั้นจึงพยายามเสาะหาสิ่งที่ทำให้ตนประสบเคราะห์ดีโชคดีด้วยวิธีต่างๆกันด้วยรดน้ำมนต์บ้างลงกระหม่อมบ้าง <laughs> แต่ยังไงก็ตามทีเถอะ มันย่อมหนีวิบากกรรมที่ตนเองทำไว้ไม่ได้ทั้งในด้านดีและด้านร้ายนั่นแหละ น้ำมนต์นั้นน่ะเป็นน้ำที่มีผู้ ทรงศีลผู้มี ไสยเวทมีอาคมมาปลุกเสกขึ้น โดยอาราธนาคุณพระรัตนตรัยประสิทธิ์ประสาทให้เป็นสิริมงคล ฉะนั้นคนใดที่ชั่วช้าเลวทรามโดยมีนิสัยความประพฤติใฝ่แต่อกุศล น้ำมนต์นั้นย่อมล้างความชั่วที่คนคนนั้นทำไว้ไม่ได้หรอก แต่ผู้ใดที่ประพฤติในเรื่องที่ดีงาม คือทำดีเป็นนิสัย หรือว่าทำชั่วแล้วคิดจะกลับทำดี มารดน้ำมนต์อย่างนี้ น้ำมนต์ก็จะช่วยซึมแทรกให้เจริญขึ้นได้ มันคล้ายกับย้อมผ้านั่นแหละ ถ้าผ้าเนื้อดีมีสีขาวบริสุทธิ์อยู่เป็นเดิมที จะเอาสีอะไรลงไปย้อม มันก็ติดกลายเป็นสีนั้นไปอย่างสนิทแนบแน่น แต่ถ้าว่าผ้าสีเดิมมันดำ หรือว่ากระดำกระด่างสกปรกแต่เดิม ยังไม่ได้ซักให้สะอาด จะไปย้อมสีอื่น นอกจากจะไม่ติดดีแล้ว มันยังทำให้เปรอะเปื้อนหนักเข้าไปกว่าเก่า เพราะฉะนั้น ฉันจึงว่าไอ้เรื่องที่จะให้ฉันช่วยรดน้ำมนต์น้ำพรเพื่อล้างซวยไล่เคราะห์ไปนี่นะมันเห็นจะว่าเป็นเรื่องยากสักหน่อย เพราะมันอาจจะไม่สำเร็จผลดังที่ครูมุ่งหมายไว้ก็ได้ เพราะว่าครูกับพวกน่ะที่มาแต่ละคนนี้น่ะ ฉันยังมองหน้าไม่เห็นเลยสักคนน่ะที่จะนิยมต่อกุศลกรรมคือความดีอันแท้จริงไม่มี อันน้ำมนต์ของฉันน่ะมันจะแทรกซึมเข้าไปให้เกิดสวัสดิมงคลนั้นมันยากเหลือเกินมองหน้าดูก็รู้นี่ว่า ไม่ละนิสัยในการที่ประพฤติชั่วประพฤติเลว ฉันขอว่ากงกงอัดอั้นตันใจมาตั้งแต่วานนี้แล้ววันนี้ขอระเบิดให้หมด สวยก็สวยละสุดแท้แต่ครูเถอะ หลวงพ่อท่านกล่าวจบก็หยิบถ้วยน้ำร้อนถึงวางอยู่ข้างๆมารินน้ำชาใส่แล้วก็ยกขึ้นดื่มอย่างชื่นใจ2ถ้วย3ถ้วย ไม่ได้พูดอะไรนั่งนิ่งเฉย ครูสมพงษ์กับพรรคพวก นั่งมองหลวงพ่อคอแข็งอยู่ให้ผิดหวังครั้งไม่รู้จะทำอย่างไรดี ก็นั่งนิ่งอยู่สักครู่หนึ่งเห็นหลวงพ่อไม่ว่าอะไรต่างก็กราบลาอย่างแกนแกนกลับสู่บ้านตนไป